โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับ CRAZY BEAR TV กันแล้วนะครับผมเกม Grounded นะครับ รอบนี้มา part ที่เจ็ดกันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผม craft ค้อน โยเนียมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมหรือค้อนทุบหินเลเวลสองนั่นเองนะ ก็ จริงๆแล้วมันเหมือนเป็น จุด ที่ต้องไปฟาร์มจุดที่สองนะครับผมไอแมงวันนี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไปไหนมึงจะไปไหน ฮะฮะอืมเกะกะ กำลังจะพูดเปิดรายการเนี่ยมาเกะกะนี่ อ่ะก็มาเนี่ยครับตรงนี้ครับผมที่ผมบอกไว้ก็มาตี ตี ตีอืมเรียบร้อย กระตุกกระตุกกระตุก ก็ที่ผมมาเอาตรงนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเหมือน ตัวเมล็ดลูกอมนะครับที่เอาไว้ คราฟ เขาเรียกอะไร Stormbreaker ครับหรือว่าขวานไม่ใช่ขวานสิต้องบอกว่าเป็น อุปกรณ์ทุบนะครับเลเวลสามก็คือเลเวลสุดยอดก็คือ damage แรงมากนะฮะ สุดท้ายละสุดท้ายละ อืม ทุบ ทุบไปอ่าเรียบร้อยนะครับผมได้มา บวกสิบเรียบร้อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่ออกออกดิเออออกยากจังเว้ย เดี๋ยวเราต้องไป หาอุปกรณ์คือตอนนี้ครับผมจะทำสองอย่างนะก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน ที่ตากแห้งนะครับผมติดไว้ตากเนื้อนะเหมือน จริงๆ มันก็ใช้ได้แค่วันเดียวนะแต่ผมเออเอามาประดับบ้านดีกว่า มา อุปกรณ์ที่ใช้ฆ่าก็ไม่ไม่มากครับ ต้องไปฆ่าตัวแมลงพ่นกรดเอานะครับผม หายากนิดนึงเจอไส้กรอกว่ะ ไอ้ไส้กรอกนี่ครั้งที่แล้วเราตีพังไปแล้วนี่หว่า อ้าวจู่ๆมีคนมากินแล้วก็ทิ้งตรงจุดเดิมเหมือนกันเนี่ย อืม อือ อืมอืมพอละพอละ เดี๋ยวไป โอเคครับผมมาถึงแล้วนะจุดที่มันมีตัวแมลง พ่นกรดใส่นะครับผมอยู่ตรงไหนนั่นไงสองตัวว่ะ เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวซัดเลย มามาสองตัวแล้วไงสองตัวแล้วไง เฮ้ยไอ้อืไอ้หมัดไอ้หมัดไอ้หมัด ไอ้หมัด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 มาเกะกะทำไมฮะ อุ้ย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 นี่ หวด หวด หวดนี่เก็บเก็บ อยู่ไหนอยู่ไหนนะมา ใส่ตรงๆเลยครับอย่าไปกลัวครับ มา มา ดูดิค้อนทุบมันจะเป็นไงบ้าง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เสียงมันอยู่ข้างล่าง นี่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  เอ้ยขึ้นโอ้ยเหี้ยขึ้นมาได้ไงวะ นี่นี่ นั่นยังไงโอ๊ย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 ล้ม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  ปังเขาให้ปังเลยมืนมืนมืนทุบเปลี่ยนเปลี่ยนค้อนโยเนีย ค้อนโยเนียทุบ ทุบ ทุบ โอ๊ยโอ๊ยล้มโอ๊ย อือหืออือหือ ก็ตายไปดิโดนไปดิโดนไป เก็บ เก็บของ หืม ได้แค่นี้เหรอ หืมหืมหืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะ โอ้ย โอ้โห มีตัว support มาครับ เซ็งเซ็งเซ็ง เดี๋ยวผมต้องมาเก็บของก่อนดีกว่า เอือ มาโอเคหลังจากที่ผมไปเก็บของจากที่ผมตายนะ ก็ฆ่ามันมาสักสองสามตัวได้ครับแต่ว่าเดินไปหลายรอบเหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมตายสองรอบนะจริงๆนะนะ แต่ว่าสิกลัวมันเวลามันจะนานเกินผมเลยตัดมาตรงนี้เลยดีกว่า ก็ได้ของมาแล้วนะครับทำ ของที่เอาไว้ใช้ ตัวเนื้อตากแห้งเนาะ เดี๋ยวผมขอเก็บหญ้าสักแป๊บนึงกันปึ๊บปุ๊บเก็บหญ้าเก็บหญ้า พอต้องมาทำไฟเบอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต้องทำอะไรบ้าง ตัวค้อนผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็ว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำทีเดียวแล้วกัน นี่ได้แล้วครับผมไปฟาร์มตัว เปลือกลูกออกมาด้วยนะ เพราะว่าเอามาทำหีบเรียบร้อยถมของครบทุกอย่าง เก็บของกันดีกว่า ว่าของอยู่ไหนเว้ย เก็บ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  ไปฟาร์มของมาเยอะครับตัวนี้ตัวดินเหนียวนี่ต้องใช้เยอะเหมือนกันในอนาคต ผมว่าผมจะทำบ้านหลังที่สองด้วยนะครับเพราะว่า รู้สึก เริ่มเบื่อบ้านหลังนี้ละมันไม่มีอะไรท้าทายเลย กำลังหาทำเลจุดที่สองตอนนี้ รู้สึกไฟเบอร์ไม่พอ ต้องเก็บหาไฟเบอร์กันหาไฟเบอร์กัน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ทำไมดูมันน้อยๆวะ นะน่าจะได้แล้ว อืม มาดูที่ต้องใช้อะไรบ้าง อ๋อ ไฟเบอร์หกอัน เอาไฟเบอร์มาทำเป็นเชือก ฮึบ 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 ทำให้หมดเลย มาเรียบร้อยดูครับ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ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  เรียบร้อยครับผม แล้วก็เอาเนื้อมาตาก เอาหญ้ามาตากได้ด้วยเหรอ ดูสิ มี เอ้ย เนื้อเน่า อืม เอ้ย เอาหญ้ามาเป็นหญ้าตากแห้งหรือไงเนี่ย ต้องลอง เออ เอาหญ้าตากแห้งได้เว้ย ดูตลกตลกไงไม่รู้ โอ้ฮึ อือ โอ้ย มา อย่ามาป่วนได้ไหม เนื้อเองนั่นแหละ เนื้อเองนั่นแหละ มาตอมเนื้อตัวเองบ้าบอ มึงไม่รู้เลยไง เนื้อที่กูตากนี่ก็คือเนื้อมึงเนี่ย เฮ้ย อืม เดี๋ยวผมว่าผมจะทำชุดเกราะด้วยนะครับผม โอเค มา ต่อไปครับ คอนสตอมเบเกอร์ได้ละ มา โอเค ใบกุหลาบนะ ที่ไว้ทำ อยู่ไหนวะ นี่ เป็นมีใบกุหลาบนะ แล้วก็ ใยแมงมุม อีกอันนึงก็เป็น ตัว ไอเศษของลูกอมนะ ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก ของมีอยู่แล้ว ตึ๊บ ตึ๊บ เก็บ เอาไปเผื่อ ไปเผื่อเลย ยึบ ใบกุหลาบไม่ได้เอามาเลยไงเนี่ย ไม่ได้ลากเข้า อ๋อ ต่อมอันนี้คนละต่อม เรียบร้อย ได้เลยครับผม คอนสตอมเบเกอร์ นี่ผมต้องไปจัด damage สักหน่อยนะ ดูซิ อืม อืม มีสายฟ้าฟ้านี่อย่างแจ่ม ก็ ไม่ยากครับ ไม่ยากกับการที่ craft พวกนี้ไม่ยากนะครับ บอกเลย ดูดูก่อน ดูก่อน อ่า ขอ test damage หน่อย ไหน เสียงอยู่ไหน ทุบไปดิ ทุบไปดิ มดเหรอ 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 โอ้ย สุดติ่งมากครับ บอกเลยว่าค้อนตัวนี้ อืมอืมอืม โอเคครับเดี๋ยว ขอไป นอนเอาแรงก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลอง test damage กันอีกรอบหนึ่ง หลับฟรี มาโอเคตื่นมาตอนเช้าผมก็ออกล่าเลยครับผม กะจะไปตีตัวแมลงเต่าทองซะหน่อยนะ เพราะตอนนี้คู่แค้นผมมาก มากกว่าแมงมุมอีก หาก่อนอยู่ไหนวะ ฮึบ อึ๊บอึ๊บ อ้าวตกน้ำ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ ดำลึกกว่านี้ไม่ได้นะครับผม ขึ้นทางนี้ทางนี้นี่ฮึบนี่ น่าจะอยู่หลังต้นไม้เนี่ยแหละ คิดว่านะ ฮึบ เธออยู่ไหน เอ็งอยู่ไหน อยู่ไหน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  เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มามึงมามึงมา วิ่งเข้าไปตรงตรงบวกตรงๆเลยครับบวกบวกตรงๆ งัดงัดเหรองัดเหรอ ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง โห damage แรงมาก คือหวดอย่างแรงครับผม โอ้โหสุดยอดโยเนีย ไม่ใช่โยเนียดิสุดยอดสตอมเบเกอร์ โอเคครับผมก็วันนี้ผมขอพักแค่นี้ก่อนละกันเนาะเพราะว่ายังไงอันนี้แค่ ลองหาวิธี craft หรืออุปกรณ์ craft ให้ผู้ชมดูเท่านั้นนะครับว่าต้องใช้อะไร craft บ้างแล้วหาของ item หาจากไหนบ้างนะโอเคครับยังไงก็ถ้าชอบถูกใจหรือเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและอีกทีเจอกันคลิปหน้านะครับผมมาเจอบ้านใหม่กับผมดีกว่ามามานี่แถมแถม ดูสิดูดูอะไรอะไรอะไรเพลง ปรับเข้าให้ โอเคครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.